จ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายสิไปเพลเนาะจ้าเนาะยายเฮ็ดเสร็จสัตว์แล้วนี่ กับน้องสาวกับพี่สาวเนาะจ้าเนาะนี่ นี่มี แกงผัก แกงบ่แพงใส่ไก่เนาะจ้านี่มีหวานบักอื้อเนาะจ้าเนาะ มีหวานบักอื้อ มีข้าวหม้อหนึ่ง เนาะจ้าเนาะผักกับผักในสวนเลยจ้า นี่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในด้วยจ้าเด้อเพื่อนครับสุผู้สุคนยายจะเอาไปเพนเพนตำบลเนาะจ้าเนาะ เพนตำบลมาบ้านหัวหน้าตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เนาะจ้าเนาะ เฮ็ดทุกปีเลยจ้าเด้อ เขาพรรษาเฮ็ดทุกปี ยายก็จะเอาไปเพนเนาะจ้าเนาะ เขาเป็นหมอหมอ แกง หวานเนาะจ้าเนาะ ไปบัดนี้ยายก็สิพาไปเพลเนาะจ้าเนาะ จ้าเด้อนี่ยายเอาขึ้นรถละเนาะจ้าเนาะ เอาไปเพลเนาะจ้าเนาะเพลอบตเนาะจ้าเนาะอบต เพลอบต อันนี้อบตเพิ่นจัดสุปีเนาะจ้าเนาะนี่ นี่ยายสิเอาไปวัดแล้วเอาขึ้นรถแล้วเนาะจ้าเนาะ รถแล้วก็สิไปวัดเนาะจ้าเนาะ อบตเพิ่นครับอันนี้เพิ่นจัดสุปีเลยจ้าครบบ้านไปบ้านนั้นบ้านนี้นี่มื้อนี้มาบ้านหัวหน้า เนาะจ้าเนาะมื้อนี้วันนี้บ้านหัวหน้า ยายจะไปวัด เอาขึ้นรถวัดแล้วเด้อจ้าเด้อ เออ มาแต่เช้าเลย เออ แล้วแล้วแล้วมาฮอดวัดแล้ว โอ้มื้อนี้งามเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เออสาวแจ๋วเลยจ้ามาทำบุญ
จ้าวันนี้อันแพทย์ตำบลนะจ้าเด้อ
<laughs> เนาะ
แพทย์ตำบลนานวล วัดแจกหัวหน้าจ้ามาทำบุญกันหลายๆด้วยจ้าเด้อ
เอาเด้อ จ้าเด้อนี่ หมู่เพิ่นกำลังลังมาเนาะจ้าเนาะ เออ สองโมงสามโมง บัวเด้อจ้าเด้อแกงบัวเออย่างกัน
แกงบัวใส่ไก่จ้า อันนี้แกงหยังนี่จ้า
ตัวนี้นะ
แกงบักแตง
ของยายแกงบัวแพงใส่ไก่
ใส่ไก่ว่าเป็นตาแสบแต่เนาะอันนี้หวาน
เออ หวานหวานเออ
หวานผักทองเออ
เออเออหวานบางท่อ <laughs> นี่แหละเอามายังมือกำลังใจลังกันมาอยู่เนาะจ้าเนาะจะคอยเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ
ตาลอยตาลอย
เด้อจ้าเด้อลูกสาว กำลังลังมาเด้อจ้าเด้อกำลังพากันมาเรื่อยๆเลยโอ้ยนี่กำลังแล้วปนอูไม่ใช่น่ะแสบเนาะเอามาวัด <laughs> ไป
ให้ยายเฝ้าก่อนเดี๋ยวลูกสาวสิไปรับซอยเพิ่นเด้อจ้าเพราะว่ายายเราย่างบ่ค่อยได้ให้เราขายลอตเตอรี่ให้ลูกสาวนะจ้า
นี่จ้ามาจะมัดหมานเด้อจ้าเด้อมาทำบุญใหม่มัดหมานทุกคนเด้อจ้าเด้อ
การเด้อจ้าเด้อพูน โรงทานอยู่ทางพุ่นเด้อจ้าเด้อ ในบ้านมันเรื่อยๆเลยเด้อจ้าแต่ หมู่บ้านอื่นเพิ่นยังบ่ทันมาเนาะจ้า บ้านหัวหน้ามาเตรียมงานก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องครับเออเพิ่นมาซอย
ส่วน อาหารถวายพระคุณเจ้า
อ่า ซอยเตรียมรับแขก
เป็น
คนกำลัง
คุณแม่พิจิตรศรีนินร่วมอนุโมทนาบุญนะครับในการถวายพระคุณเจ้า
ย่อยมาน่ะลูกสาวไปหับอยู่นะจ้าเนาะ ไปหับ หับมาเท
สองร้อยบาทไว้ด้วยแม่เด้อเบิ่งเด้อพี่น้องไทยแขกไทยอื่นไทยแขกบ้านอื่นบ้านใกล้เพิ่นมาให้การต้อนรับนะครับให้การต้อนรับรับ
หับหับ ผัก
เอาไฟเนาะเป็นไงเอาไฟลงในลงหน้าเวลาเนาะ
มีแต่ผักเอามาแจวเนาะจ้าเนาะ
พี่น้อง
งามๆเลย
ข้างหัวหน้าของเราทยอยมาเลยขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องข้างหัวหน้าของเรา
เออ เออ เดี๋ยวนี้ผักดอกกระเจียว
ที่ได้อนุโมทนามาแล้วตั้งแต่ข้างต้นเนาะ
โอ้ย ผักก็ให้พระเจียวเนาะจ้าเนาะกำลังพ้นเรื่องมา
พี่น้องเดินทางมาถึงนะครับ
เพื่อนปาดเด้อนี่มือเพื่อน
ห้าร้อยบาทเนาะ คงเหลือสองร้อยบาท
ปาดมือ อย่าปาดมือเด้อ
อนุโมทนาบุญกับพี่น้องคุณปิชิตนะครับ
อืม
หลายกลุ่มหลายกลุ่มนะครับขันลงเรือกับมาแจ้ง
เฮ็ด ปาดไป
กับคณะกรรมการเนาะ
โอ้ยงามดีเนาะ
คุณสักเหรียญวันทุมมาร่วมอนุโมทนาบุญหนึ่งเนาะ
ล่ะ
บ้องหางสา คุณแม่สมหมายศรีนินร่วมอนุโมทนาบุญ
จ้า วิน
กูแพงกูขวัญเป็นเนาะ
ตัวนี้ไม่ยังแน่นี่
ไปใส่กับเกี่ยวก่อยเกี่ยวแขนกันโอ้
ตัวนี้ยังนี่
สมเป็นผัวหักเมียแพ้ดีเนาะ
วุ้นกับ
ที่ว่าเป็นครูขวัญกันไปตลอดกาลเด้อพ่อแม่เอ้ย
วุ้นกับเปียกปูนนะจ้าตัวนี้วุ้นตัวนี้เปียกปูน
อยู่ในกันไปจน
นี่โป๊
ผุละตัวกาลละนานผุละ
ป๊อ ปอเปียะเปียะปอเปียะ <laughs> อือเพิ่นว่าปอพิษมาถึงอ่ะ <laughs> นี่ลงทานจ้า ใหญ่จ้าของยายสาวนี่หวานหวานเลยจ้า
เบิ่งมองห้อยต่ออย่างเป็นไง
นี่
ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับว่าที่นั่นไหนเนี่ยเนาะของสายเกิดขอบคุณคุณแม่ไทย
อ๋อ แม่ครับกำลังมา
ดีเนาะจาก
กำลังลังมาเด้อจ้าเด้อ
ที่บอกไปพี่มันบ่เป็นบุญครับพี่น้อง
เต็มมาแล้ว กำลังลังมา
โอ้ยแค่แดงคนเด็กตัวฟ้าเนาะ
อืมกำลังลังมาเด้อจ้าเด้อ
ขอบคุณนะครับท่านอดีต อดีตนั่นแหละ อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวนานะครับข้าราชการบำนาญเนาะเป็นคนเผาจนในศาลาหลังในของย่านใหญ่บ้านนั้นพี่น้องในนั้นนางช่วยดูเดียว
อืม เอ อพี่น้อง
อ่ะขอบคุณพี่น้องจากอ้อมแก้วร่วมกันทำบุญนะครับหลายท่านหลายคนเรียก
เซลเซลเลย
อ่ะ ช่วงนี้แจ้วแน่นะครับ ครับอนุโมทนาบุญสาธุนะครับ อ่ะพี่น้องโรงทานนะครับอันไหนที่เป็นแนวคิดของเล่นแต่พ่อคอยใหญ่กับคอยเลิก ภาพโรงทานแต่ละท่าน แม่ไปฝั่งทิศตะวันตกนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับข้าวสารคนละสิบยี่สิบไม่ว่ากันนะครับข้าวสารคนละหนึ่งกิโล
ลงทานเปิดเลยเด้อจ้าข้าวสาร คนละหนึ่งกิโล
หลังจากเสร็จในตรงนี้ก็จะสั่งเบรกเลยนะครับถ้าข้าวสารในฝั่งนี้นะครับฝั่งกองเรือการหนึ่งกิโลนะครับท่านละหนึ่งกิโล
แจกซันไลเด้อจ้าลงทานซันไล
ช่วยกันนะครับทำบุญต่อยอดกับทางวัดแจ้ง
ขอบคุณค่ะ
นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้
ได้แล้วพี่น้อง
ไส้กรอกย่างอันนี้คือโรงทานครับคุณบัวเอียมสาวเจ้ยคุณแม่บุญโฮมแดงหาข้าวสารสามสิบถุง
โอ้ยอยากถ่ายกล้องเอาเข้าเข้า
ท่านผู้ช่วยสำรองศรีวสานะครับบริการ กาแฟตลอดทั้งคุณจิดาภาปาร์คนะครับจากชลบุรี
ไอ้คลิปคลิป คลิปยายจะไม่กล้าคลิปยายจะไม่กล้า
คุณมุ้ยเดียงสาพร้อมครอบครัวขอ
น้องฝาก
ขอปัจจัยในการต่อยอดนะครับจากวัดอีสานนาดีและและ
จ้าเหลือบอ
ถือว่าเราได้ตั้งใจทำบุญแล้ว ข้าวสารเหลือข้าวสารเหลือท่านใดจะรับเพิ่มนะครับต่อยอดกับทางวัดแจ้งหัวนาเรียนเชิญนะครับสิบยี่สิบรับเลยข้าวสารหนึ่งถุงนะครับ พี่น้องท่านไหนที่รับเพิ่มมาครับสิบยี่สิบโอวา
ได้
มีแล้วนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้มีแล้วหลายเหลือหลายพี่น้อง แต่ก็เริ่ม
กำลังสิแต่งให้หมู่เพิ่นกินเด้อจ้าเด้อนี่
นะครับ ขออ้างอิงคุณพระศรีสดัตไทยนะครับ
ทำบุญเสร็จแล้วก็แต่งข้าวแต่งน้ำให้หมู่เพิ่นกิน
ที่ อยู่โรงเรียนวัดนวลวัดเจหัวหน้านะครับ ขอให้พ่อพี่น้องเรามีสุขภาพที่ดี
กำลังจัด กำลังจัดเนาะจ้าเนาะ
จิตใจดีนะครับ และสิ่งที่นะครับท่านนี้ไม่ได้นะครับก็บริจาคไว้ที่
น้อง วันนี้ยาย ก็สิจบคลิปเนาะจ้าเนาะแต่งข้าวให้หมู่เพิ่นกิน
นะครับแจ้งพี่น้องเพื่อรับทราบโดยทั่วไปนะครับ
ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ทำบุญ
สำหรับพี่น้องที่ได้ร่วม
ก็อย่าลืมกดติดตามกด
ทำบุญด้วยกัน
ไลค์กดแชร์ยายแหน่เด้อจ้ายายรักพี่น้องเด้อจ้าจะมาติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า
ร่วมบริจาคด้วยกันณวันนี้นะครับณ วัดแจ้งหัวนานะครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ได้ยอดทั้งหมด
สวัสดีจ้า ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ
สี่หมื่น เก้าร้อย เก้าสิบเจ็ดบาท
มาทำบุญมื้อนี้ขอให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคน
สา ธุ นะครับ
สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า
สี่นำสามแล้วนะครับ
ว่าวัดวัดเฮา ฮะ
เพราะฉะนั้นก็เอา
เดี๋ยวสิได้เท่าไหร่วัดบ้านเฮาได้เท่าไหร่
สี่หมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
บ่มีหยังสิหลายที่ตน บอกไปแนวแนวที่ใด
เต้เออได้หลาย
ได้เยอะไหมคะ
แต่แนวที่ตน
ได้เยอะเนาะคนหลายเนาะอืมแมนแมนแน่เบิ่งพี่น้องแต่ยายจบคลิปอะไร
แนวที่ใดที่ตนแนวที่ดีก็คือแนวดี
หากยายให้อันนี้เนี่ย
วันที่ยี่สิบแปดอย่าลืมเด้อ
คนหลายอยู่
คนหลายแห้งมือปีนี้
สิบ ห้านาฬิกาตรง
เนาะ